กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมรณวริศ ปริยฉัตรตระกูลสมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านประธานครับ ผมใคร่ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานผ่านไปยัง คณะทำงานของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจากการได้อ่านดูในหนังสือฝ่าวิกฤตความเหลื่อมล้ำเหนี่ยวนำความร่วมมือแล้วก็รายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการที่อยู่ในมือแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกชื่นชมเพราะว่าหน่วยงานนี้องค์กรนี้สามารถที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำและก็แก้ปัญหาได้หลายอย่างในการศึกษาให้เกิดความเสมอภาคได้เป็นอย่างดีสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยครับท่านประธาน <coughs> เป็นข้อเสนอแนะ นะครับเป็นข้อเสนอแนะที่ทางกองทุนน่าจะเก็บไปแล้วก็ได้ นำไปสู่การปฏิบัติมันจะได้ ถี่ถ้วนยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ช่องว่างของความไม่เสมอภาคนั้นลดลงให้มากที่สุดนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดถึงอันดับแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาภาคบังคับก่อนครับท่านประธานครับการศึกษาภาคบังคับเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับก็คือว่าความไม่เสมอภาคแหละนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการตัดท่อน้ำเลี้ยงของโรงเรียนประถมศึกษา นะครับหรือแม้แต่โรงเรียนมัธยมศึกษาก็แล้วแต่ นะครับเพราะนั้นก็จะเกิดกันทั้งการศึกษาภาคบังคับและการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ การที่ตัดท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยไม่ส่งผู้บริหารไป ไม่ส่งครูไปเกษียณแล้วตัดตำแหน่ง นะครับมันเป็นการฆ่าโรงเรียนฮะ โรงเรียนที่เขามีขนาดเล็กเนี่ยนะครับเราก็ทราบนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ การคุมกำเนิดได้ผล นะครับ คนเกิดน้อยคนตายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ต้องเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่เมื่อเราตัดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการผลักดันครับท่านประธานครับผลักดันให้คนที่อยู่กับบ้านของตัวเองเด็กที่ ได้เรียนโรงเรียนใกล้บ้านเนี่ยนะครับต้องระเหเร่ร่อนไปเรียนในโรงเรียนที่ห่างไกลยิ่งขึ้นมันเหมือนกับเราย้อนกลับไปเมื่อสมัย 40-50 ปีที่แล้ว นะครับเมื่อเด็กเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเดินทางคือเกิดการยุบรวมการควบรวมอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยคือความปลอดภัย นะครับเด็กนักเรียนที่จังหวัดผมเนี่ยนะครับเสียชีวิตจากการเดินทางที่ต้องไปเรียนไกลขึ้นนี่ปีละไม่น้อย นะครับ สิ่งที่เกิดตามมาก็คือค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองก็ต้องเพิ่มขึ้นตามมาสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือสูญเสียสถาบันทางสังคมครับ สถาบันทางสังคม คือโรงเรียนวัดองค์กรในหมู่บ้าน นะครับเหล่านี้เขาพยุงกันมา อยู่ด้วยกันมาหล่อเลี้ยงกันมาวันนี้ต้องสูญสลายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่าอาคารสถานที่ นะครับที่สร้างมาแล้วเนี่ยต้องปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าผุพังนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายสิ่งที่ผมกลัว <coughs> ผมกลัวเพราะผู้ปกครองส่วนหนึ่ง กลัวว่า ประชาชนส่วนหนึ่งที่เขา จะรับมาตรการนี้ไม่ไหวเนี่ยนะครับเกิดมีการร้องเรียน นะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยไปละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชนเนี่ยเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะอีกเรื่องหนึ่งว่าเราควรจะดูเรื่องนี้นะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของนักเรียนเรื่องที่สองเรื่องครูต้องขอบพระคุณมากที่เรามีการพัฒนาครูนะครับมีเงินทุนหลายเงินทุนที่จะเข้าไปพัฒนาครูโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการครูรักถิ่นเนี่ยนะครับ จากชีวิตราชการที่ผม รับราชการเป็นครูมา 26 ปีเนี่ยนะครับเป็นทั้งครูในระบบนอกระบบเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ครูเนี่ยขาดแรงจูงใจที่จะอยู่กับที่ ที่จะอยู่กับท้องถิ่น ที่จะอยู่กับนักเรียนที่จะอยู่กับโรงเรียน ไม่ใช่ครูไม่มีความรู้ไม่ใช่ครูไม่มีอุดมการณ์แต่การเป็นอยู่ของครูเนี่ยนะครับได้รับการปล่อยปละละเลยนะครับ บ้านพระครูถูกทุบทิ้งไปเยอะการสร้างใหม่มีน้อย เป็นเหตุให้ครูกับนักเรียนคิดเหมือนกัน คือผลักดันให้เขาไปอยู่ในโรงเรียนในเมือง ผลักดันให้เขาเข้าสู่เมืองใหญ่ นะครับเพราะการอยู่ในโรงเรียน เขาเรียกว่าโรงเรียนชนบทโรงเรียนบ้านนอกเนี่ยนะครับ มันอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีที่อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องเข้าไปเสริมแรงครูเพราะฉะนั้นครูรักถิ่นเนี่ยนอกจากจะมีหลักสูตรนอกจากจะมีแรงจูงใจอย่างอื่นแล้วเนี่ยนะครับที่อยู่อาศัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมมั่นใจนะครับ ครูหลายคนเนี่ยไม่ได้อยากอยู่ในเมืองหรอกครับบรรยากาศในเมืองสู้บรรยากาศชนบทไม่ได้ นะครับอีกประการหนึ่งซึ่ง ผมเป็นครูครั้งแรกเนี่ยผมเป็นครูบ้านนอกครับท่านประธาน ผมทำงาน12เดือนได้รับเงินเดือน13เดือนครับ เดือนที่เกินมาเขาเรียกว่าเบี้ยกันดาร นะครับ ถ้ากระทรวงศึกษาธิการจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีความกันดารเกิดขึ้นแล้วนะครับน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกไม่ใช่นะครับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไป ความนิยามของคำว่ากันดารมันก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะครับรบกวนทางกองทุนได้เสนอแนะกระทรวงศึกษาธิการว่าอันนี้ยังจะต้องคงอยู่ ดูแลครูอย่างทั่วถึงนะครับและก็สวัสดิการอื่นๆอีกมากมายนะครับ ประการที่3ครับบุคลากรทางการศึกษาผมกำลังพูดถึงศึกษานิเทศศึกษานิเทศเนี่ยเดิมเนี่ยครับเป็นครูของครูฮะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตร สนิท สนมกับครูมากเราจะคิดสื่อการสอนใหม่ๆเราจะคิดถึงวิธีสอนใหม่ๆศึกษานิเทศจะโคชชิ่งคู่กันไปกับครูไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับทุกคนเรียนวิชาครูมาเหมือนกันแต่เราทำหน้าที่ต่างกันแต่ปัจจุบันนี้ศึกษานิเทศ หายไปไหน พอไปดูหน้าที่ของพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นศึกษานิเทศเขาให้ไปทำงานวิจัยไปเก็บข้อมูลเป็นพนักงานเก็บข้อมูลไปประเมินโครงการนั้นโครงการนี้ เพราะฉะนั้นเทคนิคการเรียนการสอนใหม่ๆที่เกิดจากไอเดียจากการนั่งคุยกันแบบโคชชิ่งระหว่างครูกับศึกษานิเทศเนี่ยหายไปครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกก็น่าจะไม่ผิดนะครับที่จะบอกว่าเราใช้ศึกษานิเทศนี่ผิดประเภททั้งๆที่กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและก็ทำงานใกล้ชิดกับครูมากที่สุดนะครับ บุคคลที่4ครับผู้บริหารครับ ผู้บริหารเป็นนกลไกแห่งความสำเร็จนะครับวันนี้ผู้บริหารขาดแรงจูงใจครับเพราะอยู่ไปอยู่ไปโรงเรียนก็เล็กลงเล็กลงก็ต้องดิ้นรนไปหาโรงเรียนใหม่ๆเดี๋ยวตัดงบประมาณตัดครูตัดนู่นตัดนี่ผู้บริหารก็หดหายไปผู้บริหารเป็นกุญแจดอกสำคัญ ในความสำเร็จของโรงเรียนในความสำเร็จขององค์กร ก็คือภาพลักษณ์ของผู้บริหารเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผู้บริหารเนี่ยถดถอยนะครับทุกคนวิ่งเข้าในเมืองหมดไปกระจุกกันอยู่ในเมืองแล้วก็เกิดการชิงดีชิงเด่นกันที่จะเข้าไปอยู่ในโรงเรียนใหญ่ๆเกิดความไม่สมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นประการสุดท้ายครับท่านประธานครับก็ผม จะพูดถึงอาชีวศึกษา อาชีวะสร้างชาติครับคนพันอา บุคคลเหล่านี้เนี่ยนะครับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นแรงงานฝีมือในวันที่เขาจบการศึกษามานะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับได้รับ งบประมาณในการก่อสร้างอาคารโรงแรมเพื่อประกอบการจัดการเรียนการสอนในสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม ปี 2555 ได้โรงแรมมาครับท่านประธานได้ตึกมาหลังหนึ่งสวยหรูเลยนะครับแต่ไม่มีอะไรนะฮะ มีแต่ตึก แล้วปีถัดมาได้เตียงครับ ปีถัดมานะครับได้แอร์ครับ ปีถัดมาได้อุปกรณ์เครื่องครัวแต่ยังไม่มี อุปกรณ์ทำครัว แต่ยังไม่ครบ จนมาถึงวันนี้ยังไม่ครบครับท่านประธาน แล้วที่สำคัญที่สุดน่าสะท้อนใจที่สุดนะครับเขาอุตสาห์สาขานี้นะครับเขาอุตส่าห์ได้รับรางวัล Excellence ครับ แล้วก็ของบประมาณเข้ามาที่กรมอาชีวะนะครับที่ กรมอาชีวะนั่นแหละนะครับผมขอใช้คำเก่านะ ก็บอกว่าขอมาเยอะเกินไปมันมีทั้งหมด30ห้องเอาแค่20ห้องพอไหมนะขออย่าเกิน10ล้านนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เดี๋ยวจะถูกตัดอะไรฮะ ปีนี้ 2556 66 11 ปีแล้วยังเปิดไม่ได้โรงแรมยังไม่เรียบร้อยแล้วเด็กไปเรียนที่ไหนครับ นะจนอุตส่าห์ได้รับรางวัล Excellence เนี่ยของอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดแล้วสิ่งที่น่าอายครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่1 กุมภาพันธ์เนี่ย นะครับจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเจ้าภาพในการจัดมหกรรมการแข่งขันทักษะ นักเรียนนะครับ ประถมมัธยม ทั้งของท้องถิ่นและก็ของกระทรวงศึกษาธิการ มีนักเรียนและครูประมาณเกือบ 200,000 คนเข้าไปใช้บริการในสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะที่หลับที่นอนโรงแรมแห่งนี้ได้รับบริการครับแต่นอนกับพื้นครับท่านประธาน ผมนึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าอายเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษาควรจะมีวิธีคิด ควรจะมีวิธีการที่จะทำให้ไอการท่องเที่ยวและการโรงแรมให้เขามีโรงแรมที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมัน10 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยก็ควรจะให้มันสมบูรณ์แบบไปจะจัดงบประมาณแบบไหนก็จัดไปนะครับให้รถมาใช้แต่ให้มาทีละล้อให้เบาะมาทีละอันนะครับให้เครื่องยนต์มาทีละชิ้นนี่มันทำไม่ได้หรอกครับมันเดินไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้การศึกษาของเราถึงมีปัญหาไงครับอย่าไปโทษเด็กว่าเด็กอาชีวะใช้ความรุนแรงนะยกพวกตีกันบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันไม่พร้อมเหล่านี้วิธีคิดของผู้ใหญ่เหล่านี้มันไป impact ต่อพฤติกรรมของเด็กๆนะครับทำให้พฤติกรรมของเด็กๆเนี่ยออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบไม่รู้จะเรียนไปยังไงก็ออกไปนอกโรงเรียนสิประมาณนี้นะครับกราบเรียนด้วยความเคารพและฝากไว้และขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ท่านปฏิบัติงานมาจนถึงวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ